และเอาเลขสิบห้า สามอันนี้ค่ะแม่เนาะทีนี้ถ้าจ้างมาเดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่นอยู่ประเทศไทยก็ได้ ไม่ต้องมาถึงลาวหรอกนะแม่เนาะ
สมาคมของเรานะคะตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ตีไปเลยว่าไม่เกินหนึ่งเดือนเนาะเดี๋ยวแม่บ้านจะประกาศรวม
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนนะจ๊ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มเด้อพี่น้อง อากาศหนาวซบกระแตกหนากระแตกเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิลงไปวัดเนาะมีคนไทย หรือว่าสาวไทย หรือว่าคนไทยเพิ่นมา อ่า ในวัดมา อ่า ประชาสัมพันธ์จักเกี่ยวกับเรื่องหยังแหละเนาะพี่น้องก็ลงไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะว่าเพิ่นมาหยัง
ก็สบายดีมาทางท่านในบ้านนะคะ แล้วก็คณะบ้านแล้วก็สบายดีมายังพ่อแม่ประชาชนทุกคนนะคะ ที่มีหน้ามีตาเข้าร่วมกองประชุมในวันนี้นะคะ หนูมีชื่อว่านางสาวดวงใจบุญชูนะคะ เป็นนักวิชาการนะคะ มาจากสมาคมส่งเสริมการเกษตรของประเทศไทย ซึ่งสมาคมของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วหน่วยงานของเรานะคะ ได้ร่วมมือกับโครงการพิญญวัฒน์จำกัดนะคะ อยู่ที่สปปลาวนะคะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ทั้งสองหน่วยงานนะคะ ได้แนมเห็นความสำคัญของการทำการเกษตร จึงไปยื่นเรื่องขออนุญาตนะคะ ผ่านกระทรวงกสิกรรมป่าไม้นครหลวง เพื่อลงจัดอบรมทั่ว สิบแปด แขวงของประเทศลาวของเรา และยังได้มาขออนุญาตผ่านห้องการแขวงสะหวันนะเขต เพื่อลงจัดอบรมทั่ว สิบสี่ ตัวเมือง หนึ่งนครนะคะ หรือรวมประมาณ สิบห้า ตัวเมืองนะคะ ของสะหวันนะเขตนะคะ เพื่อลงจัดอบรมและยังได้มาขออนุญาตนะคะ ผ่านห้องการเมืองนครไกรสอนนะคะ ว่าจะขอลงจัดอบรมเนี่ยทั่ว หกสิบเจ็ด หมู่บ้านนะคะ ที่ขึ้นกับนครไกรสอนอะไรบ้างคะ นาข้าว มันต้น มียางพาราไหมคะ มีนะคะ ประมาณสามอย่างนี้เนาะ แล้วก็เครื่องปลูก หมักเผ็ด หมักแตง หมักเขือ หมักถั่ว หนูจะอธิบายเฉพาะที่เราปลูกแล้วกัน ถ้าอธิบายให้ทุกอย่างวันนี้ เดี๋ยวว่านะคะ สามร้อยซีซี หรือ สองแก้ว เอ็ม ร้อย ต่อน้ำสาวลิตรนะคะ หรือว่าหนึ่งเป้สะพายหลังหนึ่งนะคะ ในการปนหนึ่งครั้ง นะคะ ให้เราปนหนึ่งครั้งเนี่ย มันสามารถฉีดได้หนึ่งไร่นะคะ ฉีดพ่นใส่ใบข้าวได้เลย สองอาทิตย์ใช้ทีหนึ่ง สองอาทิตย์ใช้ครั้งหนึ่ง ใช้ฉีดไปเรื่อยๆ จนข้าวเริ่มมานหรือข้าวเริ่มตั้งท้อง ให้เราหยุดฉีด ถ้าเราเร่งการเจริญเติบโตเกินไปนะคะ เราจะป้องกันดีกว่า ให้ข้าวป้องกันข้าวจากการเกิดเชื้อรานะคะ หรือจะเป็นปัญหาต่อไปในการเป็นข้าวหมากลีบนั่นเอง ถ้าข้าวเริ่มมานนะคะ ให้เราเปลี่ยนไปใช้เป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยเม็ดแทนนะคะ ให้ใช้ตั้งแต่ สิบสี่ วันนะคะ คือฉีดไปเรื่อยๆจนข้าวเริ่มมานให้หยุดฉีดนะคะ ใช้ฉีดทุกๆสองอาทิตย์นะคะ แล้วทีนี้นะคะบ้านเรามันต้นนะคะ มันต้นนะคะ ใช้เท่ากันเลยก็คือ สอง แก้ว เอ็ม ร้อย หรือ สามร้อย ซีซี ต่อน้ำสาวลิตร หรือว่า หนึ่งเป้สะพายหลังหนึ่ง ฉีดปลูกอะค่ะแม่ ที่เราตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะเนาะที่เตรียมไปปลูก ให้เราตวงตัวยาขึ้นมานะคะ สามร้อยซีซีนะคะหรือสองแก้ว เอ็ม ร้อยต่อน้ำ หนึ่งร้อยลิตรนะคะใส่ถังฟุยใหญ่ๆเลยนะคะคนลงไปในถังฟุยแล้วให้เรานำแช่นะคะสิบห้าหาสามสิบนาทีแล้วนำขึ้น นะคะ นำขึ้นนะคะแล้วสามารถนำไปปักปลูกได้ตามปกติของเราเลยมันจะช่วยไปเปิดตามันนะคะแตกตามันแตกรากได้ดีขึ้นเนาะทีนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งบ้านเรายางพาราใช่ไหมคะยางพารานะคะ ถ้าใครยังเป็นเบี้ยอยู่หรือว่าต้นเล็กต้นน้อยอยู่สามารถฉีดคุมใส่ใบใส่ลำต้นได้เลยนะคะในอัตราการนำใช้สองแก้ว เอ็ม ร้อยต่อน้ำสามลิตรนะคะสองอาทิตย์ฉีดทีนึงเหมือนกันนะคะถ้ายางที่ปาดแล้วทีนี้หรือยางที่กรีดแล้วนะคะหรือว่าเปิดหน้ายางเริ่มกรีดแล้วนะคะให้เราเนี่ยอนามัยนะคะสวนให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วฉีดตามดินตามร่องสมมติว่านี่เป็นต้นยางอันนั้นเป็นต้นยางฉีดตรงร่องกลางเลยค่ะแม่ นะคะหรือฉีดรอบๆลำต้นได้เลยนะคะในอัตราการนำใช้ก็คือสองแก้ว เอ็ม ร้อยต่อน้ำสามลิตรนะคะมันจะไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้นั่นเองนะคะถ้ายางที่ปาดแล้วไม่ให้ฉีดโดนหน้ายางเด็ดขาดนะแม่เนาะให้ฉีดรอบๆต้นแทนนะคะทีนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ พวกผักเครื่องปลูกนะคะผักที่เราปลูกกินปลูกขายก็แล้วแต่หนูจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทกินใบนะคะไม่ว่าจะหอมใบได้เลยนะคะแต่ก่อนจะฉีดคุมใส่ใบให้เรารดน้ำให้ชุ่มก่อนตอนเช้าๆนะคะรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะแล้วฉีดยาตัวนี้คุมตามหลังอัตราการนำใช้เท่ากันเลยก็คือสับหมากเนี่ยมันร่วงมันฟูทำให้ผลผลิตเราเสียหายประเภทที่เก็บกินดอกกินหมากอย่างบักแตงบักโมบ้านเรานี่แหละนะคะบักเผ็ดบักถั่วบักเขือพืชทุกชนิดเลยนะคะที่มันออกดอกเพื่อเป็นหมากไม่ให้ฉีดโดนดอกโดนหมากเด็ดขาดให้เราเปลี่ยนวิธีการหดนะคะถ้ามันยังไม่ออกดอกออกหมากฉีดฉีดคุมใส่ใบได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันออกดอกออกมาปุ๊บนะคะแม่ให้เรามาลดที่เง่าหรือที่หลุมแทนนะคะเพื่อป้องกันดอกหมากมันร่วงมันหล่นนะคะป้องกันผลผลิตเราเสียหายนั่นเองพอจะจื่อได้ไหมคะแม่วิธีการนำใช้ปุ๋ยน้ำ จื่อได้ไหมคะ ถ้าเราจะเก็บไว้ฉีดนะคะสองแก้ว เอ็ม ร้อยต่อน้ำ สามลิตรนะคะฉีดทุกๆสองนาทีไปถ่ายเอกสารเอานะคะแม่ได้ไปแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเอาไปวางไว้หลังตู้เย็นหลังตู้กับข้าวดินไม่ดีนะคะแม่ นะคะหอยเชอรี่อยู่ที่นาก็ไม่ตายแมลงก็ไม่ตายนะคะเนาะดังนั้นนะคะเดี๋ยวจะมีวิธีการเนี่ยให้เราไปศึกษาวัตถุดิบเนี่ยหาได้จากตามหมู่บ้านเราทุกอย่างเลยนะคะให้เราพวกเราเนี่ยไปศึกษาต่อกันเอานะคะเหนื่อยกันหรือยังคะแม่ หิวข้าวหรือยังยังเนาะนะคะถ้ายังไม่เหนื่อยนะคะอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือหนูจะส่งต่อนะคะให้กับหัวหน้านักวิชาการนะคะที่มาด้วยกันเนาะแม่เนาะนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยค่ะ
เวลาแม่ชอบความสะดวกสบายเนาะไปซื้อได้ก็ซื้อเอาตามร้านขายปูนปุ๋ยหรือว่าร้านขายพันไม้ต่างๆก็จะมีพวกปูนขาวปูนมันขายนะคะอ่ะทีนี้
เก็บไว้กินข้าวเช้าแล้วนะแม่เนาะวันนี้วันพระนะคะวันศีลนะคะก็น่าจะตักบาตรกินข้าวเช้ากันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะอ่ะในวันนี้นะคะหนูเองนะคะก็สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ประชาชนนะคะบ้านเราทุกคนนะคะเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะคะคุณพ่อคุณแม่คงรู้แล้วเนาะว่าพวกลูกเป็นใครมาจากไหนนะแม่เนาะนะคะมาเพื่ออะไรนะคะก็จริงๆบ้านเราค่ะแม่มีการนัดกองประชุมกันเมื่อวานแต่ทีนี้เพียงแต่ว่าเข้าใจไม่ครบถ้วนเนาะทีนี้ประชาชนก็แบบไม่ได้มาเข้าร่วมกองประชุมค่ะแม่ทีนี้เลยคุยกันกับคณะบ้านว่าวันนี้เป็นวันพระเนาะวันศีลนะคะถ้ามาชุมที่วัดเนี่ยก็น่าจะมีคนเข้าร่วมกองประชุมทีนี้หนูไปวัดใต้มาตะกี้ค่ะแม่คนแต่ละคุ้มประมาณเท่ากันเลย สี่สิบห้าสิบ คนก็ถือว่ารวมสองคุ้มก็ประมาณหนึ่งร้อยคนนะแม่เนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าจริงๆแล้วคนมาหลายเท่าไหร่เลยแต่ผลผลิตทางด้านกสิกรรมถ้าเอาลาวเทียบกับไทยนะแม่เนาะประเทศลาวถือว่าปลูกข้าวได้น้อยปลูกข้าวไม่งามปลูกอ้อยปลูกมันปลูกยางไม่ได้มาตรฐานค่ะแม่ถ้าเทียบกับประเทศไทยคือคนไทยปลูกข้าวส่งออกขายต่างประเทศนะคะคนไทยปลูกพืชผักเครื่องปลูกผลไม้ขายออกไปหลายประเทศนับแต่ประเทศลาวแม่เนาะไปซื้อกินตามท้องตลาดก็ซื้อผลไม้ที่มาจากประเทศไทยทีนี้ประเทศไทยค่ะแม่ปลูกยางพาราก่อนประเทศจีนประเทศไทยปลูกกาแฟเยอะเป็นอันดับที่สองของโลกปลูกข้าวก็ส่งขายออกสู่ตลาดสากลหรือต่างประเทศก็จะปลูกข้าวกันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้นะคะข้าวบ้านเราเนี่ยแม่ข้าวเม็ดลีบเนาะข้าวแข็งเอาง่ายๆเลยข้าวลีบข้าวแข็งจะขายออกต่างประเทศประเทศอื่นๆมันไม่ได้อยู่แล้วค่ะแม่เพราะข้าวไม่ได้คุณภาพเนาะแต่เราปลูกกินเองถูกไหมคะปลูกกินเองขายหมุนเวียนกันในประเทศเราก็ได้แต่ทีเนี้ยพอเปิดอาเซียนแม่เนาะทางโครงการหรือบริษัทไทยค่ะแม่ก็ มาเปิดบริษัทที่ลาวก็คือพูดง่ายๆเลยเป็นภาคเอกชนเข้าร่วมการขอโควต้าจากทางรัฐบาลแม่ก็ได้ความร่วมมือจากกระทรวงแรงงานนะคะกรมใหญ่สันติบาลแล้วก็กระทรวงกสิกรรมทางบริษัทไทยเนาะมาเปิดบริษัทอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อ่าไซยบุรีบ่แม่ภาคเหนือเนาะปากเซอย่างเงี้ยภาคใต้เพื่อขอโควต้านำพาเอาพนักงานคนไทยหรือว่าคนที่เรียนเกี่ยวกับกสิกรรมเนี่ยจ้างพวกลูกมาเป็นเงินเดือนเพื่อมาจัดการฝึกอบรมในประเทศลาวเนี่ยหมู่บ้านละหนึ่งวันทั่วประเทศแต่เราจะใช้เวลาประมาณไม่เกินสิ้นปีนี้ค่ะแม่ก็คือแล้วเสร็จเนาะเพราะว่าเราประชุมมาปีหนึ่งแล้วปีนี้ก็คือปีที่สองทีนี้มีโอกาสเดินทางมาเมืองนครไกรสอนก็คือครั้งนี้ครั้งแรกค่ะแม่ก็ดีใจที่ได้เป็นคนมาลงชุมบ้านเราเองเพราะว่าพนักงานมีเกือบยี่สิบคนเกือบสามคนเราชุมวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามถึงสี่หมู่บ้านเราจะแบ่งกันลงนะแม่เนาะแต่ทีเนี้ยบางทีหกสิบเจ็ดเมืองหกสิบเจ็ดบ้านต่อของเมืองเราเนาะลูกก็ไม่ได้เป็นคนลงทุกบ้านแต่แน่ๆถามว่าปลูกข้าวได้มากแค่ไหนในประเทศเนาะจริงๆประเทศไทยมันมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ดินเขาดี พูดง่ายๆเลยว่าดินเขาดีน้ำเขาก็หอมเขามีแม่น้ำเจ้าพระยาเขามีฝุ่นมีปุ๋ยหลายมีเครื่องมือในการทำการกสิกรรมเนี่ยครบพูดง่ายๆเลยแม่หว่านปุ๋ยเนาะบ้านเราหว่านมือใช่ไหมคะตักใส่คุใส่ถังนำไปหว่านไปหว่านแต่ภาคกลางใช้เครื่องหว่านปุ๋ยใช้โดรนการเกษตรนะแม่เนาะใช้รถดำนารถปั่นต่อเฟืองใช้เครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องฉีดยาใช้ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยเร่งใบ เร่งให้ข้าวให้พืชให้อ้อยให้มันให้ยางใบเขียวใบงาม เนี่ยคือปุ๋ยไนโตรเจน ทีนี้ฟอสฟอรัสคือปุ๋ยที่ช่วยเร่งรากขยายรากทำให้รากพืชยาวต้นข้าวสูงรากยางพารายาวต้นยางพาราสูงขึ้นเนี่ยอันนี้คือฟอสฟอรัส โพแทสเซียมแม่ แปลว่าปุ๋ยที่ช่วยเร่งน้ำยางเร่ง
เลขตัวที่สามโพแทสเซียมคือปุ๋ยหมากเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่บ้านเราก็ไม่ต้องไปจำไนโตรเจนไม่ต้องไปจำฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเพราะว่าถ้าลูกให้จำชื่อภาษาอังกฤษนะแม่เนาะ เดินยังไม่พ้นวัดหรอกค่ะแม่ลืมนะคะไปดูอยู่หน้ากระสอบปุ๋ยก็ได้แต่ทีนี้ลูกจะสรุปให้เข้าใจไปซื้อปุ๋ยมาหนึ่งสอบมีสามตัวเลข เลขตัวที่หนึ่งคือปุ๋ยเร่งใบ เลขตัวที่สองคือปุ๋ยเร่งราก เลขตัวที่สามคือปุ๋ยหมาก แค่นี้เลยค่ะปุ๋ยหนึ่งสอบมีแค่เร่งใบเร่งรากเร่งหมากเท่านั้นจึงไม่พิเศษสี่สิบห้า ห้าสิบค่ะแม่จานหนึ่งอ่ะถ้วยหนึ่งกินกินซุกี้พิเศษเลยก็ห้าสิบพันทีนี้ก็เกือบร้อยนะแม่เนาะทีนี้ถ้าจ้างมาเดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่นอยู่ประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องมาถึงลาวหรอกแม่เนาะแต่ทีนี้ทางโครงการเขาหมดงบประมาณหลายเพราะว่าเมืองหนึ่งใช้พนักงานเกือบสามคนค่ะแม่แต่เขาจะได้อะไรคืนใช่ไหมคะได้คืนแน่นอนคือปีหน้าปีหกเก้าบริษัทไทยที่เป็นประธานบริษัทของพวกลูกเนี่ยเนาะได้ไปเซ็นรัฐบาล นำขอโควต้าเอาปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีต่างๆเข้ามาขายหรือมาวางจำหน่ายรอให้ประชาชนคนลาวไปซื้อใช้ในปีหน้าปีถัดไปนะเพราะว่าเขาจะเอามาวางขายกับร้านขายทางบริษัทเราแม่เลยเอาปุ๋ยสี่สิบหกเนี่ยค่ะที่หนึ่งและเอาเลขซาวและเอาเลขสิบห้าสามอันนี้ค่ะแม่หมายความว่าสิบห้าข้างหน้าไม่เอาสิบห้าข้างหน้าไม่เอาสิบหกข้างหน้าไม่เอาเลขซาวตัดออกตัดออกและเอาสิ่งที่ดีแต่ละอย่าง ปุ๋ยขาวเนี่ยเอาไปขายลาวไม่ได้เลยหรอแต่ว่าประเทศลาวทางรัฐบาลบอก มันเกี่ยวกับการเมืองการปกครองมันเป็นโครงการของคนไทยเนาะนะถ้าสมมติว่าประชาชนใช้ปุ๋ยไม่ดีซื้อไปบ้านหนึ่งหมดเงินเป็นล้านหมดหมู่บ้านเนี่ยค่ะเงินหลายล้าน แล้วใครจะรับผิดชอบถ้าปุ๋ยไม่ได้คุณภาพมันเสียการเมืองการปกครองค่ะแม่ทีนี้ถามว่ามันดีต่อใครการตรวจสอบนานๆหลายภาคส่วนมันดีต่อประชาชนคนซื้อจะได้มั่นใจว่าซื้อได้ของแท้ได้คุณภาพแน่นอนดีแน่นอน
บ้านแม่บ้านกบไม่กันตัวนอเนาะนามสกุล แก้วแก่นจันทร์ ที่แม่เป็นอันโอ้เอาตอนไม่หญิงเนาะเมื่อกี้มันบอกแม่แม่เอาหกสองหกหกสิบแก้วแก่นจันทร์อายุเท่าไหร่คะ แม่พ่อ เพชรเนาะเพชร
เพิ่นสิแจกน้ำปุ๋ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แม่เดี๋ยวเอาให้ไปนั่งรอเลยนะคะไปนั่งเลยเดี๋ยวหนูมาย้ายให้นะคะแม่มีคนไหนยังไม่มีกลุ่มไหม
อ่ะ นี่เด้อพี่น้องเพิ่นแจกฟรีแจกฟรี ปุ๋ยน้ำมาแต่ไทยแจกฟรี นี่ก็ได้ตุกหนึ่ง อ่าตุกหนึ่งต่อสี่คนเพิ่นแจก ตุกหนึ่งต่อสี่คนเพิ่นแจก ทางนั้นก็ตุก
พ่อแม่
ได้น้ำได้ตุกน้ำชิเบิ้งได้น้ำนะ ได้คู่ตุกได้คู่คน หิวเมื่อพุละตุกพุละตุก พี่น้องมาหอดเฮือนแล้ว ได้ปุ๋ยสองขวดพี่น้องเพิ่นแจกฟรีเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นไปแจกเอาปุ๋ยเอาปุ๋ยมาแจกเนาะมาแต่ไทยได้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาไปใส่หดผักหดหญ้าหดข้าวหดกาต้นไม้ต้นพืชอิหยังก็ได้เบิดเนาะพี่น้องแก้มมะนาวน่ะแตกพี่น้องบ่ได้ทาสีแก้มบ่ได้ทาสีหยังเนาะพี่น้องแก้มแตกพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าแดงอังตองแดงแก้มแตกเนาะ อืมกะสิขอจบคลิปส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องกราบสวัสดีสบายดีเด้อจ้าบ๊ายบาย